โดยข้อ สาม นะคะ เป็นข้อสอบ แพท หนึ่งค่ะ ให้ R แทนเซตของจำนวนจริง ให้ f คือ r ไป r g คือ r ไป r และ h คือ r ไป r นะคะ เป็นฟังก์ชันที่มีอนุพันธ์ทุกอันดับ โดยที่ hx เท่ากับ x กำลังสองบวกสี่ และ gx เท่ากับ hfx ลบหนึ่ง และ f prime หนึ่งเท่ากับ g prime หนึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะ แล้วเขาถามว่าแล้วค่าของ f หนึ่งเท่ากับข้อใด อย่างแรกนะคะ เราจะหา diff ของ hx ค่ะ ก็คือ h prime x จะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะคะ โดยทีนี้เราก็จะมา diff ค่าของ gx เท่ากับ hfx ลบหนึ่งค่ะ เมื่อ diff มาแล้วจะได้ g prime x เท่ากับ h prime fx ลบหนึ่งคูณกับ f prime x ค่ะ และเราก็จะแทน หนึ่ง ลงไปนะคะ ดังนั้นเมื่อแทน หนึ่ง ลงไปแล้ว จะได้เท่ากับ หนึ่ง เท่ากับ h prime f f หนึ่งลบหนึ่งคูณกับหนึ่งค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะหาค่านะคะ เมื่อหาค่ามาแล้ว f หนึ่งจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ค่ะ งั้นก็ตอบข้อคือข้อ สอง ค่ะ